สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราเช่นเคยนะคะ ในรายการอาสาฯประชาชนทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเวลา
ค่ะ
14:55 น.จนถึงเวลา 15:40 น.
ค่ะ
วันนี้เรามา2คน
สองคนอีกแล้ว <laughs> ค่ะ
นะคะอีกแล้วเพราะว่าคุณน้องกรนิศ งามสุคนธ์รัตนาติดภารกิจนะคะยังคงมาทำงานอาทิตย์หน้าเนาะวันจันทร์นะคะวันจันทร์เจอคุณน้องแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันกนกนุช
ค่ะ วันจันทร์ค่ะ
นาคสุวรรณภาค่ะ
ดิฉันอุไร อนันตสินค่ะ
ค่ะนะคะและรายการของเราก็ยังคงคอนเซปต์เดิมอย่างเหนียวแน่นเพราะว่าสามารถประสานให้หลายพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
นะคะได้รับการดูแลเพราะฉะนั้นยังคงเป็นคอนเซปต์น้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างทางไม่สะดวกแต่อาจจะมีเพิ่มเติมขึ้นมาก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้มีถนนหนทางนะคะ
ใช่มีเรื่องกล้อง CCTV นะคะ
มีค่ะ
แล้วมีเรื่องประปาเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถส่ง
ค่ะ
ข้อร้องเรียนนะคะหรือ เรื่องร้องเรียนที่เป็นความทุกข์ของท่านนะคะแล้วก็หรือหลายๆเรื่องที่ไม่รู้ว่าจะประสานที่ไหน
ค่ะ
ติดต่อมาที่เราจะส่ง SMS มาก็ได้ที่เบอร์ 4642123 ค่ะ
ค่ะ หรือที่ Facebook Fanpage อาสาฯประชาชนฟ้าวันใหม่ค่ะส่งรูปข้อความนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ
ค่ะหรือว่าจะโฟนอินเข้ามาในรายการของเราก็ได้นะคะตอนนี้เปิดรับสายแล้วนะคะโทรเข้ามาที่เบอร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
023080130 ถึง 31 นะคะแล้วก็เช่นเคยถ้าหากว่าท่านส่ง
ค่ะ
ข้อความที่เป็นเรื่องร้องทุกข์ส่งภาพส่งคลิปเข้ามาแล้วได้รับการคัดเลือกให้ออกอากาศยังคงแจกหมวกบลูสกายเหมือนเดิมนะคะแจกไปเยอะแล้วเหมือนกันนะคุณหน่อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แจกไปหลายใบทีเดียวเพราะฉะนั้นส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะถ้าท่านเห็นว่าตรงนี้ ควรได้รับการดูแลจากหน่วยราชการหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะส่งเรื่องเข้ามาเดี๋ยวเราช่วยประสานให้นะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะนอกจากมีหมวกแล้วเรายัง
ค่ะ ค่ะ มีเสื้อสวยๆอีกพี่หนึ่ง
มีเสื้อขาย
ค่ะ เอาโชว์เลยโชว์เลยนะคะ
ช่วยกันหน่อยนะคะช่วยกันหน่อยอันนั้นเป็น
ค่ะ ได้เทคค่ะ
ไดเทคนะคะอันนั้นเป็นไดเทคเป็นเสื้อยืดสีเหลืองเพราะว่า
นะคะ ค่ะ
ในเดือนธันวาคมนะคะทุกที่เลย
ค่ะ ค่ะ
จะรณรงค์ในการที่จะสวมเสื้อสีเหลืองนะคะถ้าหากว่าท่านมีเสื้ออยู่แล้วไม่เป็นไรแต่ถ้าหากใครกำลังมองหาเสื้อยืดสวยๆนะคะนี่อันนี้เป็นผ้าไดเทคใช่ไหมคุณหน่อย
ค่ะ ค่ะ บอกคุณสมบัติพิเศษหน่อยคือ ซับเหงื่อแห้งไวนะคะใส่แล้วไม่ร้อนเป็นเนื้อผ้าได้ดีมากเลยนะคะดีแบบแบรนด์เนมดังๆที่เขาใส่เล่นกีฬาเลย
ค่ะ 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 นุ่ม ใช่ ใช่เป็นคือผ้านี้แบรนด์ดังๆก็เอาไปตัดเป็นเสื้อกีฬานะคะแต่ว่าของเราเนี่ยนำมาฝากนะคะสำหรับ
ใช่ใช่ ค่ะ
แฟน Blue Sky
ค่ะ
นะราคา
ราคาตัวก็ 450 บาทค่ะข้างหลังอันนี้ก็มีปักนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เว็บไซต์ฟ้าวันใหม่ค่ะน่ารักเก๋ไก๋เชียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะราคาย่อมเยาลงมานิดนึงนะคะตัวนี้ย่อมเยานิดนึงราคา300
ค่ะ
บาทนะคะ
ค่ะ
ด้านหน้าก็ยังเหมือนเดิมเหมือนกันนะคะฟ้าวันใหม่ด้านหลังนะคะก็เหมือนกันนะคะเป็น นี่นะคะเป็น www นะคะของฟ้าวันใหม่เหมือนกันแต่เสื้อตัวนี้
ค่ะ ลักษณะพิเศษพี่หนุ่ย
น่ารักมากพิเศษตรงที่ว่าแขนเสื้อ
ค่ะ
อันนี้พับนะพับขึ้นมาเป็นมีธงชาตินะคะถ้าปล่อยแขนลงไปก็เป็นแบบนี้
ใส่ได้2แบบแล้วแต่ชอบ
ใส่ได้ 2แบบเพื่อความเท่ก็พับขึ้นมานะคะ
ค่ะ เหมือนมี2ตัว
มันมี2ตัว อันนี้ราคาตัวนี้ราคาย่อมเยาหน่อย
300
300 บาทแล้วก็มีหลายสีด้วยสิมีสีอะไรบ้างเอ่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีสีอะไรบ้างคะคุณหน่อย
มีสีน้ำเงินสีขาวนะคะโชว์หน่อยแล้วเราก็มีสีฟ้าอีกพรุ่งนี้วัน่ศุกร์ใช่ไหมคะ
ใช พรุ่งนี้วันศุกร์ใส่สีฟ้าค่ะนะคะก็สีฟ้าอันนี้สีเหลืองนะคะนี่มีหลายอย่างนะคะสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เมื่อวานนี้เจอแบบมาแฟนนะสิแฟนรายการไม่ใช่แฟนเรานะ
เดี๋ยวเราใส่สีฟ้ามาโชว์นะคะ ค่ะ เจออะไรเอ่ยพี่หนุ่ย อ๋อไม่นึกว่าแฟนพี่หนุ่ย พี่หนุ่ยยังโสดนะคะ
ไม่ใช่แฟนเรา แฟนรายการนะคะมาซื้อเสื้อกัน
ค่ะ อ๋อน่ารักมากเลยของหน่อยก็มีเขียนมาใน
เยอะเลยนะคะ เหรอ
Facebook อะค่ะว่า
ค่ะ
พิธีกรเนี่ยสวยแล้วก็ใส่เสื้อสวยด้วย
ใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ
ค่ะนะคะ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูใส่สีฟ้านะสีฟ้าก็สวยชอบสีไหนก็ซื้อกันไปนะคะแต่ในเดือนธันวาคมรู้สึกจะรณรงค์ให้ใช้
ค่ะ ค่ะ นะคะ ค่ะ
ให้ใส่เสื้อสีเหลืองกันนะคะถ้าหากว่ามีอยู่แล้วก็หยิบมาใส่แต่ถ้ายังไม่มีและอยากหาเสื้อยืดที่ใส่แล้วเท่ๆนะคะก็โทรเข้ามานะคะหรือมาซื้อกันที่
ค่ะ
ฟ้าวันใหม่ได้ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวข่าวแรกเราไปที่ไหนคะคุณหน่อยเอ่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นเรื่องร้องทุกข์นะคะผ่านสายโฟนอินรายการอาสาฯประชาชนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คุณสมยศนะคะเรื่องถนนในหมู่บ้านเนี่ยค่ะทุ่งเชือกหมู่10ตำบลร่อนทองอำเภอบางสะพานนะคะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะถนนจากแยกเพชรเกษมเข้ามาในหมู่บ้านประมาณ2กิโลนะคะจะมี4แยกเลี้ยวขวาเข้ามาในหมู่บ้านค่ะเป็นถนนลาดยางประมาณ1กิโลเมื่อวานนั้นนะคะ
ค่ะ
พอฝนตกเนี่ยก็จะมีท่อประปาที่วางไว้ใต้ถนนแล้วฝนตกก็ชะ
พลาด ใช่
นะก็จะโผล่
ค่ะ โผล่ขึ้นมา
ท่อโผล่เข้ามานะคะก็อันตรายค่ะตอนนี้เพราะท่อยังโผล่อยู่เลยนะคะบอกว่ามาดูได้เลย
ค่ะ มาดูได้เลย
นะคะรถเนี่ยต้องวิ่งแล้วมันต้องหลบอะค่ะพี่หนุ่ยพอหลบแล้วก็
ใช่
อันตรายอาจจะเกิด
ค่ะ
อุบัติเหตุได้นะคะ
อุบัติเหตุ ค่ะ
ทางรายการนะคะก็ประสานไปยังคุณศักดาเอกพัฒนศิริค่ะนายกอบต.ร่อนทองนะคะว่าเรื่องนี้มีความเป็นมาเป็นอย่างไรท่านนายกเนี่ยทราบเรื่องแล้วหรือยังนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวอาจต้องรอสายนิดนึงนะคะ
ค่ะนะคะ
ก็ต้องบอกนะคะว่า ตามแถวต่างจังหวัดนะที่เวลาฝังท่อเนี่ยเขาฝังผ่ากลางถนนเลยนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
คือพาดขวางเลยพอพาดขวางปุ๊บเนี่ยธรรมดาปกติเนี่ยเวลาทำถนนที่ยังไม่มีท่อระบายน้ำส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นแบบหลังเต่าอะคุณหน่อยนึกออกไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
คือด้านตรงกลางนูนและข้างๆก็ slope ลงอย่างเงี้ยนะคะทีนี้เวลาเขาฝังก็ฝังนี้ใช่ไหมฝังขวาง
ค่ะ ค่ะ
บางทีเนี่ยถ้าเกิดเป็นดินลูกรังนะคะพอเป็นดินลูกรังเนี่ยพอโดนฝนชะมากๆเข้ามันก็เป็น
ค่ะ อ๋อก็สึก
ร่องตามท่อเลยแต่นี่ตรงข้างบนตรงกลางเนี่ยก็อาจจะโผล่เยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็อันตรายเหมือนกัน
อ๋อ อืม แล้วบางคนเนี่ยซ้อนลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยนะพอโดนชนเข้าไปที่ท่อมันก็กระเด้งอะค่ะ
หรือริมโผล่ ค่ะ อ๋อใช่
เด็กก็อาจจะ
ตกลงมา
ตกลงมาได้นะคะ
ค่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยต่างจังหวัดต้องยอมรับนะบางทีไม่ใส่อะหมวกกันน็อกอะ
ค่ะ อืม
แล้วบางทีก็เด็กๆขับด้วยนะเด็กสักป.6
ค่ะ
ป.เรียนหนังสือชั้นป.6 อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือม.1
ค่ะ
เนี่ยขับขี่มอเตอร์ไซค์กันละนะคะบางทีไม่ได้มีใบขับขี่หรอกนะคะก็ขี่ในหมู่บ้านว่างั้นเถอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็บางทีก็ประสบกับอุบัติเหตุเพราะว่าความไม่ชำนาญในเรื่องของการบังคับรถบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีก็รู้เท่าไม่ถึงการชนมันไปเลยหรือข้ามไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เดี๋ยวเรามารอฟังนะคะซึ่งขณะนี้กำลังติดต่อกับท่าน
ค่ะ สนุก ค่ะ ค่ะ
นายกอยู่ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะนะคะเดี๋ยวระหว่างที่เรารอเนาะเราข้ามไปอีกข่าวหนึ่งนะคะก็ไปที่ข่าวที่2นะคะ
เออ ได้ค่ะพี่หนุ่ย ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องถนนเหมือนกันค่ะวันนี้มีเรื่องถนนทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้เกิดที่
ค่ะ
หมู่ที่2นะคะบ้านคลองรางตำบลลีเล็ดอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ค่ะ ค่ะ
ก็บอกถนนช่วงสายบางพลาถึงคลองรางนะคะจากปากทางเข้าไปในประมาณ 5-6 กิโลเมตรเนี่ยตอนนี้ถนนเนี่ยเป็นดินแดงแต่พอวิ่งเข้าไปสักนิดนึงก็เป็นถนนลาดยาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ตรงช่วงสุดท้ายก็เป็นลูกรังเหมือนเดิมเหมือนกับว่าถนนทั้งสายเนี่ยทำแต่ตรงกลางเป็นลาดยางหัวท้ายนี่ยังเป็นลูกรังอยู่
อืม อ๋อ เออทำไมนะ
นั่นสิเกิดอะไรขึ้นนะคะตอนนี้ชาวบ้านก็ร้องถามมาเราก็สงสัยเหมือนกันเอ๊ะทำไมส่วนปกติเนี่ยเราจะเคยเห็นนะทำจากด้านใดด้านหนึ่งขึ้นมาเรื่อยๆนะเพราะว่าเงินอาจจะไม่พอก็เลยค่อยๆทำค่อยๆทำแต่ที่นี่นะคะที่หมู่ที่2บ้านคลองรางทำถนนลาดยางตรงกลางเดี๋ยวเรามาฟังเหตุผลกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ หนึ่งใช่ไล่มา เออ ค่ะ
ค่ะนะคะพอดีท่านเดี๋ยวเราไปคุยกับท่านนายกอบต.ลีเล็ดจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะท่านเลิศเชาวยศเมฆตอนนี้อยู่ในสายสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านนายกค่ะท่านนายกคะ
ครับ
ค่ะ
ตามที่ทางเราประสานไปที่หมู่ที่2นะคะบ้านคลองรางตำบลลีเล็ดอำเภอพุนพินเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ถนนช่วงสายบางพลาถึงคลองรางเนี่ยนะคะ
ครับ
เขาบอกว่าตรงช่วงกลางของถนนเส้นนี้เป็นลาดยางแต่หัวท้ายเนี่ยยังเป็นลูกรังอยู่เลยไม่ทราบ
อืม
ครับ
ว่า ส่วนที่เป็นลูกรังเนี่ยจะได้รับการดูแลเมื่อไหร่อะคะ
ค่ะ
ครับ ช่วงต้นทางนะครับ
ค่ะ
ก็เหลืออีกประมาณ 500-600 เมตร
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าปีก็ประมาณ58เนี่ยปีหน้าปีนี้ครับเข้ามาดำเนินการนะครับ
ค่ะ
อ๋องบปี58นี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ได้ผู้รับเหมาหรือยังคะ
อ๋อเป็นของแขวงการทางครับ
อ๋อเป็นของแขวงการทาง
อืม
ใช่ครับถนนเส้นนี้เป็นของแขวงการทาง
ค่ะ
ค่ะ
เป็นของแขวงการทางอ๋อแขวงการทางสุราษฎร์นะคะ
สุราษฎร์ธานี ของกรมทางหลวงครับ
อ๋อเป็นของกรมทางหลวงนะคะ
ครับ
อ๋อกรมทางหลวงแต่ว่าทางท่านนายกได้ประสานทราบแล้วใช่ไหมคะว่างบประมาณจะมาลง
ครับครับ ก็ประมาณ8 ล้านบาทครับ
อ๋อประมาณ8ล้านนะคะ
อืม
เพราะต้องยกระดับ
ค่ะ
แล้วก็ลาดยาง
อ๋อยกระดับปรับถนนให้สูงขึ้น
ครับ
ค่ะทีนี้ถามท่านนายกนิดนึงค่ะเห็นเขาบอกว่าตรงกลางเนี่ยเป็นลาดยางแต่หัวท้ายยังเป็นลูกรังอยู่แล้วอย่างนี้ทำยังไงอะคะ
ครับ ครับ
ทำไมถึงเลือกทำตรงกลางก่อน
คือ
ค่ะ
ครับคือช่วงก่อนนะครับก็จะมีชาวบ้านร้อง
ค่ะ
อืม
เรียน
ค่ะ
ก็ให้อบต.
ค่ะ
ประสานไปยังแขวงการทางสุราษฎร์
ค่ะ
กรมทางหลวงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ว่ามีฝุ่นเยอะ
อืมค่ะ
อืม
เขตชุมชนมีฝุ่นเยอะ
ค่ะ
ทางแขวงการทางเขาก็เข้ามาสำรวจ
อ๋อค่ะ
ก็ช่วงไหนที่มีบ้านเยอะ
ค่ะ
ที่มีฝุ่นได้รับความเดือดร้อนเขาก็
ค่ะ
ทำช่วงนั้นก่อน
อ๋อเท่ากับว่าช่วงตรงกลางเนี่ยของถนนเส้นนี้เป็นช่วงของชุมชนก็เลย
ค่ะ
ใช่ครับ
ลาดยางไปก่อนใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
อ๋อแล้วหัวท้ายนี่เป็นทางเข้าออกว่างั้นเถอะนะคะก็เลยจะทำทีหลังแต่ว่าในปีนี้ที่ได้งบประมาณมา8ล้านนี่ทำทั้งเส้นเลยหรือเปล่าคะ
ครับ ทำช่วงต้นทางครับ
ทำช่วงต้นทางใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
คือช่วงจากบางพลาถึงคลองรางหรือเปล่าคะใช่ไหมคะ
ครับครับช่วงต้นทาง
ช่วงต้น ค่ะประมาณกี่กิโลคะท่านนายกคะ
ช่วงต้นทางก็ประมาณ600 เมตรครับ
อืม
600 เมตรเหรอคะแล้วใช้เงิน 8ล้านเลยเหรอคะ
ครับ ใช่เพราะว่าต้องยกระดับแล้วก็ขยายถนนให้กว้าง
อืม
อ๋อจากเดิมกว้างเท่าไหร่คะ
ก็ มันก็กว้าง ไม่ ของทางหลวงนี่คือต้อง16 เมตรนะครับ
อ๋อ16 เมตรก็ข้างละ8 เมตรก็เท่ากับว่า4ช่องจราจรเหรอคะ
ครับ สองแต่ว่าเขตด้วยครับ
อ๋อเข
สองช่องจราจรแต่ว่ามันจะมีเขตทางหลวง
ตทาง
อื
อ๋อมีเขตเอ๊ะเขต
ครับ
ม
ทางก็กว้างสิเนาะข้างละ4
ครับ
เออ
เมตรใช่ไหมคะเพราะธรรมดามัน8เมตรใช่ไหมคะ8เป็น
ค่ะ
ครับ
เพิ่มอีก4ใช่ไหมคะ
ครับ
ตกลงกว้าง16เมตรใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ
อืมค่ะ
ก็กว้างเหมือนกันแล้วอย่างนี้ขยายตลอดเส้นหรือเปล่าคะ ขยายตลอดแนวถนนเลยหรือเปล่าคะ
ก็ช่วงต้นนะครับ
เอาเฉพาะช่วงต้น
600 เมตร
อ๋อ 600เมตรถ้างั้นก็วิ่งเข้ามา600
ครับ
100 เมตรก็
เมตรแล้วก็เป็นคอขวด
ครับ
ค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยก็ยังมีแนวทางนะคะใน
ค่ะ
ก็
การที่จะ
600 เมตรก็ไปถึงถนนลาดยางที่
อ๋อถึง
อ๋
เดิมอยู่แล้ว
พอดี
อ
ค่ะ
อ๋อเป็นถึงไปถึงหมู่สองพอดีถูกไหมคะ
ครับอ๋อไม่ถึงครับไม่ถึง
อ๋อ ไม่ถึงเหรอคะ
ครับ
อ๋อไม่ถึงหมู่สองแต่ว่าไปถึงเส้นลาดยางพอดีถูกไหมคะ
ก็ ครับ
แล้วลาดยางนี่ กี่ร้อยเมตรนะคะท่าน
ครับ ก็600 เมตรประมาณ600 เมตร
ลาดยางก็ 600เมตรแล้วต่อจากลาดยางที่ว่าตรงช่วงปลายนั่นกี่ร้อยเมตรนะคะ
อืม
ก็ประมาณที่เหลือก็ประมาณ4 กิโลเมตรนะครับที่ยังไม่ได้ลาดยาง
อืม
อ๋อที่เหลือก็ประมาณ4 กิโลเมตรค่ะ
ก็ ได้รับความเดือดร้อนก็ อยากฝากไปยังแผงการทางสุราษฎร์และ
ค่ะ
ค่ะ
กรมทางหลวงว่าให้เข้ามาดำเนินการให้ด้วยนะครับเพราะว่า
ค่ะ ได้ค่ะ อ๋อค่ะ
ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนช่วง
อืม
ฤดูน้ำหลากน้ำจะท่วมนะครับรถใช้ไม่ได้
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะก็ยัง
การสัญจรไปมาลำบาก
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกมากเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องถนนนะคะ
ครับ ครับ
อืม
สายบางพลาถึงคลองรางเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเล็กที่ฟังอยู่นะคะตอนนี้ท่านนายกท่านดูแลให้อยู่นะคะต้องกราบขอบพระคุณท่าน
ครับ
อืม
นายกอบต.ลีเล็ดจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านเลิศเชาวยศเมฆเป็นอย่างสูงเลยค่ะขอบคุณมากนะ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
คะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็แสดงความยินดีก่อน600เมตรแรก
600 เมตรแล้วอ่ะแต่ค่ะ
<laughs> นะคะ
ค่ะตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะติดต่อใช
ก็ กลับมาที่ข่าวที่ 1ดีไหมคะพี่หนุ่ยนะคะก็
่ใช่
เป็นเรื่องของถนนในหมู่บ้านทุ่งเชือกหมู่10 อะค่ะตำบลร่อนทองนะคะอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะบอกว่ามี
ค่ะ
ท่อประปาวางขวางถนนอยู่
อ๋อค่ะ
ฝนตกปุ๊บชะดิน
ค่ะ
ท่อก็โผล่มานะคะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
ค่ะใช่ ค่ะ
เมื่อกี้ทางรายการโฟนอินไปหาที่นายกศักดาเอกพัฒนสิริค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ตอนนี้อยู่ในสายแล้วค่ะ
ค่ะนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านคะท่านทราบเรื่องของถนนไหมคะที่มีท่อประปาโผล่อยู่อะค่ะ
ค่ะ
ในหมู่บ้านทุ่งเชือกหมู่10ค่ะ
ตรงนี้ หมู่บ้านทุ่งเชือกหมู่ 10
ค่ะตำบล
ค่ะ
มันอยู่ในเขตอบตหรืออยู่ในเขตเทศบาลนะครับ
เขาบอกว่าอยู่ในเขตท่านหรือเปล่าล่ะคะ
อืม
มันมีสองในตำบลร่อนทองเนี่ยมันมีสองเขตนะครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะ
มันมีเขตเทศบาลแล้วก็เขตอบต
ค่ะ
อยู่ในตำบลเดียวกัน
อ
อ๋อื อ้าวแล้วดูแลไงคะคนละครึ่งเหรอคะ
ม
ครับดูแลกันคนละครึ่งทางครับ
อ๋อคนละครึ่งค่ะ
เอาแล้ว
ช่วงแรกจะเป็นของเทศบาลร่อนทอง
อ๋อค่ะ
นะฮะแล้วช่วงของหมู่บ้านทุ่งเชือก นะฮะก็จะเป็นของอบตร่อนทอง แต่ไม่ทราบว่าที่เขาแจ้งไป ว่าชำรุดเรื่องท่อตรงไหนเอ่ย
ค่ะ ค่ะ เขาบอกรู้สึกว่า
เขาบอกว่าถนนในหมู่บ้านทุ่งเชือกหมู่10ตำบลร่อนทองค่ะอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ครับผม
ค่ะถนนแยกจากเพชรเกษมเข้ามาในหมู่บ้านประมาณ2กิโลเมตรนะคะท่านจะมี4 แยกเลี้ยวขวาเข้ามาในหมู่บ้านค่ะ
ครับ อ๋อ อ๋อเส้นนั้นนะฮะเส้น
ค่ะ
ค่ะ
นั้นนะฮะมันสร้างตั้งแต่ปี 38 ของรปชสมัยก่อน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็โอนไปเป็นทางหลวงชนบท
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ทางหลวงชนบทก็โอนมาให้กับอบตผู้ดูแล
ค่ะ
ค่ะ
อบตก็ดูแลมาตลอดคอยซ่อมหลุมซ่อมอะไรตลอด
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็มีการ ทางกรมส่งเสริมเนี่ยเขาก็ได้จัดงบประมาณ อุดหนุนเข้ามา1.8 ล้านกว่า
ค่ะ
เพื่อจะสร้างตรงนั้นอยู่ประมาณสัก ประมาณเกือบกิโล
ค่ะ
อ๋อค่ะ
นะฮะพอ ก็ทำเอกสารเรียบร้อยแล้วมันผิดตัวเลขนิดนึงทาง
ค่ะ
ค่ะ
กรมก็เรียกเอกสารกลับคืนไปตอนนี้ก็รอคำตอบจากกรมส่งเสริมตอบกลับมาครับเป็นเงิน1,800,000 กว่าบาทครับ
อ๋อ
คือยังไม่ได้งบประมาณใช่ไหมคะถ้าฟังลักษณะอย่างนี้
ยังครับยังครับ
อืม
เรามีแบบมีประมาณการทำให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าตัวเลขไม่ตรงกันก็เลยส่งเขาเลยส่งกลับไปที่กรมเพื่อให้แก้กลับมา
อ๋อ
อืม
ทางกรมก็ยังมาไม่ถึงเรา
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
ส่วนใหญ่แล้วของตำบลร่อนทองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สร้างถนนยางมะตอยเมื่อสมัยก่อนตาม
ค่ะ
ค่ะ
บ้านนอกเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ส่วนมากจะเขาเรียกว่าทำแอ
แอสฟัล
แอดวานซ์
สฟัลติกไม่ค่อยจะมีเขาเรียกว่าเซอร์ริซิน
ค่ะ
เซอร์ริซินก็คือลักษณะเอารถเกต เอาหินคุกฝุ่นลงแล้วก็เกตอัดบดแล้วนั้นยางมะตอยลาด
ค่ะ
สองชั้น
อ๋อน้ำยางค่ะ
แล้วก็นานนะประมาณ10 กว่าปีแล้ว
ค่ะ
นะฮะมันวิ่งไปวิ่งมาแล้วฝนช่วงนี้มันก็ตกต้อง10 กว่าวันติดๆกัน
ค่ะ
อืมค่ะ
ทำให้น้ำล้น
ค่ะ
ข้ามทาง ถนนก็ชำรุดเสียหายพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เราก็ได้ขอประธานสภาจ่ายขาดในวงเงิน5 ล้าน
ค่ะ
เพื่อแอดวานซ์คอนกรีตหนายางมะตอยนับหนา3 เซนกว้าง5 เมตรเพื่อปู
ค่ะ
อืม
ทับในทั้ง10 หมู่บ้านที่ของในตำบลร่อนทองที่กำลังทำอยู่
ค่ะ ค่ะ
สภาได้ผ่านเรียบร้อยแล้วเราตอนนี้กำลังประกาศ e-auction ก็ยังมีคนมาซื้อซองอยู่
อืม
ค่ะ
นะครับผมคิดว่าเดือนหน้าประมาณกลางเดือนก็คงได้ผู้รับเหมาเข้าไปทำและซ่อมแซมให้กับพี่น้องได้นะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
และบ้านแล้วจริงๆแล้วตำบลร่อนทองนะครับ
เออถ้า ค่ะ
มันเป็นหมู่บ้านที่กันดารเป็นหมู่บ้านใหญ่
ค่ะ
เราดูแล
ค่ะ
3,000 กว่า 3,400 หลังคาเรือน
อื
อ
มื
ม
พื้นที่191 ตารางกิโลเมตร
อืมค่ะ
แต่งบประมาณเรามีเงินพัฒนาจริงๆแล้วแค่4 ล้านบาทต่อปี
อ๋อค่ะ
อืม
เราก็ไม่สามารถที่จะ
ค่ะ
อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องได้เต็มสูบ
อืมค่ะค่ะ
อืม
ตรงไหนเสียหายมาก
ค่ะ
เราก็ซ่อมให้เขามากตรงไหนเสียหายน้อยเราก็ทำให้เขาน้อย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะว่า
ค่ะ
ที่นี่มันเป็นอบตแบ่งเป็นหมู่ เงินเราจัดสรรได้แค่หมู่ละ400,000 บาท
อ๋อค่ะค่ะ
อืม
หมู่ละ
เข้าใจแล้วค่ะ
400,000 บาทเนี่ย
ค่ะ
เราก็ได้แค่ถ้าเป็นยางมะตอยก็ได้อยู่ประมาณ200 กว่าเมตรเอง
อ๋อค่ะ
อืม
นะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยว
ก็
รบกวนถาม
ตอนนี้เรา
ค่ะ
ดำเนินการซื้อซองกันอยู่นะครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะท่านนายกค่ะเดี๋ยว
ท่านขารบกวนถามนิดนึงระหว่างที่ เรื่องของการประกวดราคาค่ะท่านแล้วเกิดมีการ
ครับ
เป็นหลุมเป็นบ่อเงี้ยนะคะท่านมีแนวทางที่จะไปซ่อมแซมก่อนหรือเปล่าคะแก้ปัญหาเบื้องต้นนะคะ
อ๋อแก้ปัญหาเบื้องต้นมีครับเพราะว่าสั่งยางมะตอยแล้วครับแต่มาตอยก็วันจันทร์เขาจะมาส่ง
ค่ะ
อ๋อ
เราก็จะไป
อืม
ค่ะ
แก้เราก็จะไปปะหลุมให้เขาก่อนได้ครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
อ๋อก็
ค่ะเท่ากับว่าที่ทางผู้ร้องเนี่ยนะคะที่ร้องมาเนี่ยตรงจากแยกเพชรเกษมแล้วเข้าไปในหมู่บ้าน2กิโลเนี่ยนะคะแล้วมีสี่แยกเลี้ยวขวาเข้าหมู่บ้านตรงนั้นเนี่ยท่านจะไปซ่อมแซมให้ก่อนในวันจันทร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงถ้าเกิดสี่แยกบ้านสวนใช่ไหมครับ
ค่ะ
เลี้ยวขวาไป2 กิโล
ค่ะ
ตรงนั้นจะมี
ถนนเป็นร่องค่ะ
ตรงนั้นนะมันคาบเกี่ยวนะครับมันคาบเกี่ยวของเทศบาลกับอบต
อืม
ก็ยังไงฝาก
ตรงที่เขาร้องมา
ค่ะ
มันเป็นเขตของเทศบาล
ค่ะ
อืม
อ๋อค่ะ
นะฮะแล้วไอ้ที่บอกว่า น้ำท่วมแล้วเห็นท่อเนี่ยตอนนี้เราให้ช่างเนี่ยได้สำรวจ
อือฮึ
ทุกเส้นทางที่มีท่อ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการน้ำไหลหลากข้ามหลังท่อข้ามถนน
ค่ะ ค่ะ
แล้ว
อืม
มันท่อก็จะเห็นใช่ไหมครับ
ค่ะ
เรา
ค่ะ
ได้ให้ช่างเนี่ยสำรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังให้ช่างดำเนินการคิดว่าประมาณการแต่ละจุดใช้เงินเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
เราจะเข้าไปช่วยเหลือกับพี่น้อง
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เพราะช่วงนี้ยังมีฝนอยู่นะครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะโอ้
ก็ถ้าทำ advance ก็ต้องรอฝนหยุดก่อนเนาะ
ค่ะยัง
ค่ะ
ใช่
ไงก็ฝาก
ค่ะ
ครับใช่ครับ
ด้วยนะคะท่าน
ค่ะ
ค่ะ
ยังไงก็ฝากท่านนายกช่วยดูแลนิดนึงค่ะ
นะครับ ผมทำงานด้วย 100% ครับ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะท่านนายก
ขอบคุณนะคะ
นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่เคยห่างพี่น้อง
ค่ะ
ผมเป็นนายกผมออกวัดถนนเองนะครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะน่ารักมากเลย
โอ้น่ารักมากค่ะ
ออกพื้นที่เองตลอดเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะท่านนายกนะคะขอให้เป็น
ค่ะ
ครับผม
นายกตลอดกาล
ค่ะ
นะคะขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณท่านนายกนะคะอ่ะน้องหน่อยค่ะเวลาหมดแล้ว
ค่ะ ก็เอาเวลาหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> ค่ะก็เดี๋ยวพบกับพวกเราในช่วงที่2ของรายการสักครู่ค่ะ
ค่ะ